สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องratbangna Channel นะครับสำหรับวันนี้จะมานี่นะครับ อาการมอไซค์นะครับเวลาเบิ้ลนะครับหรือแบบเร่งเครื่องเครื่องจะวอดหรือดับนะครับหรือปล่อยเดินเบาอย่างเงี้ย ก็อยู่ๆบางทีก็ดับเองนะครับแล้วมีการสำลักอาการสำลักนะครับบางทีก็จะคิดว่าเป็นคาบูใช่ไหมครับ จะตั้งแล้วตั้งอีกตั้งยังไงก็ไม่หายนะครับเราลืมตรงที่นี่นะครับตัวก๊อกน้ำมัน บางทีอายุการใช้งานนะครับใช้ไปนานๆก๊อกน้ำมันเสื่อมนะครับก๊อกน้ำมันพวกนี้จะเป็นพวกระบบสูญญากาศนะครับมันจะมีแผ่นไดอะแฟรมด้านในเมื่อเกิดการรั่วนะครับน้ำมันมันก็จะย้อนเข้ารูด้วย เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดูนี่เดี๋ยวคร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนี่ตัวนี้นะครับ เมื่อเนี่ยเวลาสตาร์ทเครื่องเสร็จมันจะ เกิดสูญญากาศนะครับอากาศจะดูดปุ๊บนี่แผ่นไดอะแฟรมก็จะดูดขึ้นทำให้น้ำมันไหลผ่านนะครับเข้าตัวคาบูเรา แต่เมื่อแผ่นไดอะแฟรมเกิดการรั่ว เวลาเราดูดปุ๊บแผ่นรั่วใช่ไหมครับมันก็ดูดน้ำมันเข้าท่อนี้ด้วยวิ่งเข้าไปในเครื่องด้วยทำให้มีน้ำมันเกินเข้าไปแต่บางทีเราลืมนึกถึงตรงนี้นะครับไอตัวก๊อกตรงนี้ก็เลยคิดว่าเอ้ยคาบูมีปัญหาไหมจะจูนแล้วจูนอีกหรือล้างแล้วล้างอีกก็ไม่หายนะครับ วันนี้จะมาแก้แบบเบื้องต้นนะครับจริงๆก็คือเปลี่ยนก็หายอยู่แล้วแต่สมมุติถ้าใครยังไม่เปลี่ยนนะครับหรือเอาแบบเร่งด่วนก็คือง่ายๆคือต่อตรงนะครับเดี๋ยวมาดูอาการเบื้องต้นกันก่อนเดี๋ยวเราลองสตาร์ทดูนะครับ นี่นะครับปล่อยเดินเบาไม่ได้ดับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับบางทีเนี่ยดับตลอดเลยหรือไม่บางทีขี่ไป วิ่งไปเกิดอาการสะดุดนะครับสำลักสะดุดจะตึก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 เลยจะรู้สึกเลยนะครับแต่วันนี้ที่อย่างที่ผมบอกก็เรายังไม่เปลี่ยนนะครับยังไม่มีอะไรเดี๋ยวเราทำการต่อตรงโดย จะอะไรก็ได้นะครับให้มันจำเข้ากันได้ท่อน้ำมันนะครับต่อตรงแต่วันนี้ผมใช้ตัวนี้ตัวกรองเบนซินนะครับในการต่อนี่เพราะมันมีตัวต่ออยู่แล้วเอาง่ายๆตัวนี้10 บาท20 บาทนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าอาการนี้จะหายไหมนะครับคาบูนี่ผมจะไม่ยุ่งมันแล้ว นี่เรามาดูใกล้ๆนะครับก๊อกน้ำมันหน้าตาก็จะประมาณนี้แล้วแต่รุ่นนะครับอาจจะไม่เหมือนกันอย่างนี้แต่มันจะมี3สาย นี่น้ำมันลงจากถังนะครับน้ำมันเนี่ยก็จะเข้าตัวที่ก๊อกแล้วก็นี่มีน้ำมันออกจากถัง ใช้การปิดเปิดโดยสุญญากาศนะครับตัวนี้ก็จะเป็นท่ออากาศนะครับมาจากเครื่องเวลาเครื่องติดนะครับมันก็มีการดูดนะครับทำให้แผ่นไดอะแฟรมยกขึ้น ยกวาล์วขึ้นปุ๊บน้ำมันก็ไหลผ่านได้แต่ตอนนี้แผ่นไดอะแฟรมขาด ทุกที่ปกติแล้วมันต้องไม่มีน้ำมันนะครับเนี่ยมีน้ำมันนะครับชุ่มนะครับ ทุกที่มันต้องไม่มีน้ำมันเข้ามานะครับ นี่ครับตรงนี้ที่อากาศนะครับจากเครื่องเข้าไปปกติต้องเป็นอากาศอย่างเดียวไม่มีน้ำมันนี่เนี่ยนะครับน้ำมันออกมาเลย นี่น้ำมันต้องไม่มีนะครับตอนนี้นะครับแผ่นไดอะแฟรมมันขาด มีน้ำมันรั่วมานะครับ บางทีก็จะนึกว่าเอ้ยคาบูมีปัญหาไหมมีสำลักมีสะอึกอ่ะผมจะคิดว่าเป็นคาบูแต่จริงๆในตรงนี้เราอาจจะลืมนึกไป นี่นะครับน้ำมันเวลามันดูดปุ๊บน้ำมันเกินเข้าไปปุ๊บมันก็ทำให้มันน้ำมันเยอะเกินนะครับ เราก็ใส่เหมือนเดิม นี่นะครับเราก็ทำการไขออกมาเลย หน้าตาประมาณนี้ ถ้าเราหาตัวนี้ยังไม่ได้นะครับแบบเร่งด่วนเลยเจอการเนี้ยเร่งด่วนเราต่อตรงเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกหาท่อหาอะไรก็ได้มาต่อตรงแต่ของผมนี่ผมใช้ตัวนี้ กองเบนซินนะครับ ช่วยในการต่อ นี่ก็คือจำตรงไปเลยแล้วท่อตรงนี้นะครับอย่าให้อากาศเข้านะครับเราก็พับแล้วก็เนี่ยพับไปเลยพับไปเสร็จ แล้วก็หาอะไรมารัดให้แน่นนะครับอย่าให้อากาศเข้าถ้าอากาศเข้าก็คืออากาศมันก็จะเกินนะครับตัวนี้ เราก็พับไว้แล้วก็แขวนไว้รอเราซื้อมาใหม่นะครับแต่ถ้าใครไม่ซื้อต่อตรงมาเลยก็ได้สบายๆอย่างนี้ก็ใช้ยาวๆเลยนะครับแต่ถ้าใครอยากให้เหมือนเดิมก็ใช้ตัวนี้ตัวก๊อกมานะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาถอดดู มีน้ำมันหน่อยเนี่ยน้ำมันมันรั่วนะครับเพราะแผ่นไดแฟมมันรั่วจริงๆถ้าตัวเนี้ยมันต้องไม่มีน้ำมันออกเลย เนี่ยนะครับเราก็หาอะไรมาหนีบตรงท่อนิดนึงนะครับกันน้ำมันไหล หนีบไว้ เนี่ยบ่าน้ำมันหยุดไหลนะครับเราก็ทำการยังไหลอยู่แสดงว่าหนีบไม่แน่น แป๊บนึงต้องปรับให้แน่นๆเลยนะครับ เนี่ยมันก็เนี่ยน้ำมันมันค้างอยู่นิดๆตอนนี้เห็นนะไม่ไหลแล้วครับพอเราหนีบแน่น เราก็ทำการไม้ถอดตรงนี้ แน่นนิดนึงถอดเลย ถอดแล้วก็นี่ตัวจ้ำแล้วสังเกตนะครับ ว่าน้ำมันเข้าทางไหนมันจะมีลูกศรอยู่นะครับที่ตัวนี่เป็นยังมองเห็นว่าเอ้ย มองไม่ค่อยเห็นนะครับไฟตอนนี้มันมืดแล้วผมใช้ไฟฉายอยู่ แต่ให้ดีมันจะมีลูกศรนะครับเราก็ใส่ไปเลยลูกศรมันจะชี้ทางเข้านะครับว่าต้องเข้าทางไหน ใส่ไปเลย เราก็ใช้เคเบิลไทรัดเสริมเข้าไปด้วยนะครับ จะได้แน่นๆ นี่แค่นี้ช่วยได้นะครับ เมื่อเราเรียบร้อยนะครับต่อท่อเรียบร้อยเราก็ปล่อยน้ำมันนะครับให้ไหลลงมา ให้น้ำมันนะครับให้ไหลลงมาเนี่ยให้เต็มกระบอกนะครับ เพื่อไม่ให้มีอากาศนะครับเข้าไป น้ำมันมาแล้วเพิ่มต่อเข้าไปเลย นี่น้ำมันอย่างเงี้ยไม่งั้นถ้าเราไปต่อไว้ก่อนปุ๊บแล้วค่อยปล่อยน้ำมันนะครับมันก็จะมีอากาศไหลเข้าไปในตัวนั้นด้วย ไหลเข้าไปในคาบูด้วยนะครับเราต้องทำอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วตัวนี้ เดี๋ยวเราก็พับนะครับ พับไว้เอาเคเบิลไทรัดไว้นะครับ แค่นี้เดี๋ยวมาลองสตาร์ทดูว่ามันจะเป็นอย่างที่ผมบอกนะครับอาการจะกลับมาปกติไหมนะครับมาดูกัน นี่นะครับอันนี้ต่อตรงแล้ว นี่ต่อตรงและท่อนี่ครับท่ออากาศผมมัดเลย นี่นะครับทุกอย่างเหมือนเดิมหมดตัวนี้วันนี้ทำแบบกรณีฉุกเฉินนะครับที่ว่ายังหาซื้อไม่ได้นี่หรือใครจะต่ออย่างเงี้ยยาวเลยก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ถ้ายังหาซื้อไม่ได้หรือแบบว่าเร่งด่วนนะเป็นอย่างเงี้ยเร่งด่วนอ่ะเราสามารถทำแก้ตัวนี้ได้โดยการอย่างนี้นะครับต่อตรงเลย ไม่จำเป็นต้องเป็นกองอย่างนี้ก็ได้นะครับหาท่ออะไรก็ได้นะครับให้มันต่อตรงได้แล้วตัวนี้เราก็ไปหาซื้อมา ถ้าของเทียบนะครับอยู่ประมาณสัก 70-80 บาทถ้าของแท้ก็อยู่ประมาณสัก200กว่าบาทนะครับ มาเดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับว่าอาการจะดีขึ้นไหมนะครับ เนี่ยนะครับ นิ่งเลยนะครับจากเมื่อกี้นี้มีอาการสำลักนะครับเบิ้ลหรือเร่งเครื่องแล้วก็ดับนะครับ แต่นี่คือนิ่งเลย เดี๋ยวลองเร่งเครื่องดูนะครับ เดี๋ยวลองเร่งเครื่องดู เร่งเลย แล้วลองปล่อยดูนะครับ นี่นะครับเร่งเครื่องปล่อยปุ๊บ ไม่มีการดับนะครับกลับมาใช้ได้ปกตินี่ตรงนี้บางท่านอาจจะลืมนะครับอาจจะลืมนึกถึงตรงนี้นะครับตรงก๊อกนี้มัวแต่จะคิดว่าเรื่องคาบูเดียวนะครับว่าคาบูมีปัญหา แต่เราไม่ได้เป็นดูก๊อกเลยว่าก๊อกมีปัญหานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับต้องลาไปก่อนในเพียงนี้นะครับสวัสดีครับ